ถ้าเป็นในยุคของวินนิ่งเนี่ยมันก็ต้อง
อืม
อืม
เป็นปี 98 นั่นแหละ
นั่นแหละ
ก็มันเป็นคล้ายๆกับจุดเริ่มต้นของวินนิ่ง
เออแต่ เออ
เท่ากับว่าพวกคุณเนี่ยไม่เด็กแล้วนะคะ
อ่า
ไม่เล็กอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่เล็กด้วย
อุ๊ย หมายถึงอ๋อหนูนึกว่าหนูคิดว่าหัวใจว่าใจใหญ่โห
ตัว ตัวใหญ่ อ๋อ
อืม
โอปอลเล่นวินนิ่งบ้างไหมเคยเล่นไหม
เล่นอย่าเรียกว่าเล่นเรียกว่าจับจอยแล้วก็
อืม
ถูถูกดกดเฉยๆ
อ๋อ
เดี๋ยวอะไรที่เรากดถูถู
มีความคุ้นเคย จอย
จอยนะ
เนี่ย
จอยจอยเนี่ยลาวา
เนี่ยผมก็อุตส่าห์
ช่วงนั้นนี่ถือว่าเป็นช่วงบูมของร้านเกมนะแต่ก่อนนี่จะเล่นต้องไปร้านอ่ะ
ใช่
เพราะว่าถ้าใครมีนี่แสดงว่าบ้านรวยนะ
ฮะโอ้
เอา
มีเกมเพย์อ่ะ
โอ้
ผมก็มีนะแต่ผมก็ไม่ค่อยเล่น
ไม่คุณมีตอนแรกเลยเหรอเพย์ออกมา
ใช่เพย์หนึ่ง
จริงป่ะ
เออจบไม่ถ้าเล่นที่บ้านมันก็เล่นกับพี่กับน้องอะไรเงี้ย
เออเล่นเล่นกับพี่กับน้องแค่นั้นแหละ
ค่ะ
เล่นกับแม่อย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
อืมอ่ะมาว่ากันเรื่องศัพท์บ้าง
ไม่มีอะไรเลยเหรอเล่นกับแม่
คำอ้าวไม่
แม่เล่นไม่เป็นแม่ทำกับข้าวอย่างเดียว
ขอโทษทีขอโทษทีใช่
เมื่อก่อนเนี่ยเพย์หนึ่งจะมี
มันมีตั้งแต่เพย์หนึ่งแล้วร้านเกมอ่ะ
ใช่คือเพย์หนึ่งอาจจะมาแบบเริ่มบูมแล้วแล้วที่
อ่ะ
อืม
เยอะสุดคือเพย์สอง
ค่ะ
ที่เป็นร้านเกม
อืม ครับ
ไอเกมคอมเนี่ยมันเพิ่งจะมาแบบ
คอมเพิ่งจะมาตอนเคาน์เตอร์
เออมา
มันมี Red Alert อะไรอย่างเงี้ยเออ
ถ้าเป็นยุคพี่คือยุคเริ่มเกือบมหาลัยละ
โอ้
อืม
เอออันนั้นเกมคอมเริ่มมาแต่ถ้าเป็นเกม
ค่ะ
ไม่ถึงมหาลัยเคาน์เตอร์
เพย์เนี่ย
เอาละตีกันละอ่ะเคลียร์พี่เคลียร์กันก่อน
ที่ผมเล่นผมเล่นตั้งแต่มัธยมแล้วเคาน์เตอร์
เฮ้ยนั่งแทนผมหน่อยดินี่เหรอ
ไม่
พี่เคลียร์กันก่อนเลย
จริงๆเคาน์เตอร์นี่ตั้งแต่มัธยมแล้ว
เอ้ยจริงๆหนูเล่น Doom รู้จักไหมโอ้โหทำไมทุกคนไม่รู้จักเกมนี้เลย Doom
ดูมรู้จักแต่ดูมมาจาเล่ดูมมาจาเล่ดูม
มันมีเพลงหนึ่งที่แบบเป็นเพลงแรกเริ่มของทางออดิชั่น
อ่า
ที่หลายคนต้องเคยเล่นรู้ไหมเพลงอะไรฮะ
I know what you see
ไอ้โอ้ยสุดยอด
โอ้โหไม่รอผมก่อนนะ
ผมไม่รอคุณนี่เทพตัวจริงอยู่นี่
เด็กสมัยนี้ดูอยู่นี่งงเนี่ย พูดอะไรกัน